สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสวนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ วันนี้เราก็มาตัดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ยอดออเดอร์มาประมาณ 4-5 พันท่อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้ก็ช่วงฝนตกนะครับ วันที่ 16 หวยออกนะครับ ฝนตกนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะเจอโรคนะครับ ซึ่งทุกสวนจะต้องเจออยู่แล้วนะครับ ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ไม่แนะนำเป็นไปได้อย่าปลูกช่วงฤดูฝนนะครับ เพราะว่ามันเจอโรคนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ปลูกก่อนฝนนะครับ ปลูกประมาณต้นเมษาปลูกไปเลยครับ แล้วก็ปลูกช่วงนี้เป็นต้นไปก็ปลูกได้นะครับ มันจะไม่เจอโรคนะครับ แต่โรคก็ ถ้าต้นมันฟื้นแล้วไม่เป็นไรครับ ส่วนใบก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ปลูกใหม่ๆนะครับ มันก็ยัง 50-50 ฉะนั้นเป็นไม่ได้คือพยายามปลูกก่อนฝนกับช่วงนี้ นะครับ ผมประมาณกลางๆมิถุนาเป็นต้นไป นะครับ มันจะรอดจากฝน เพราะว่าฝนใหม่ๆมันจะเป็นโรคนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่นิดเดียวครับ ตัดอันนี้ก็น่าจะหมดครับ ช่วงนี้หลายคนสั่งซื้อเข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้เรารับแค่ออเดอร์ที่จะ รับเองที่สวนนะครับ ใครที่มารับเองที่สวนตอนนี้คือยังเอาได้นะครับท่อนละ1บาทครับ ส่วนออเดอร์ส่งนะครับ ต้องรอชุดใหญ่ครับ ชุดใหญ่ก็ประมาณเดือนสิงหา เราจึงจัดส่งได้นะครับ ที่เราไม่ส่งตอนนี้คือเรามีนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันหน้าฝนนะครับ ซึ่งถ้าให้ส่งนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามันแตกตามาเยอะเลยครับผม มันเป็นตุ่มตาเยอะ แล้วรากเยอะนะครับ แล้วมันหนักฝนตกด้วยนะครับ ฉะนั้นปัญหาหน้าฝนคือนี่ครับ มันแตกตาแล้วก็รากเยอะ มันใส่กล่องลำบาก นะครับ แล้วมันหนักด้วยนะครับ ค่าส่งมันแพงนะครับ ช่วงนี้เราเลยให้เฉพาะคนที่มารับเองก่อน นะครับ ส่วนใครที่ส่งต้องรอเดือนสิงหา นะครับ สิงหาเราจะเปิดขายนะครับ สิงหาก็ มีเยอะเลยครับผมหลายแสนท่อนนะครับ เดือนสิงหา นะครับ ตอนนี้ก็คือให้เฉพาะคนที่มารับเองนะครับ ก็ขายราคาเดิมท่อนละ1บาทนะครับ ส่วนฝั่งโน้นสูงๆนะครับ เป็นหญ้านรกจักรพรรดิ นะครับ อันนี้เราก็จะ ยังไม่ส่งเหมือนกันให้เฉพาะคนที่มารับเองนะครับ นรกจักรพรรดิเราจะขายตาละ1บาท นะครับ ตา1 บาทก็คือข้อละ1บาทนั่นแหละ 2ข้อก็2บาทนะครับ ในเรานับข้อนับตาเอา นะครับใครสนใจก็มาเลือกซื้อได้ที่สวนนะครับสวนหญ้าหวานก็มีไม่เยอะนะครับ วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเกือบหมดนะครับ แต่ถ้าใครรับเองถ้าใครสนใจเพิ่มก็เดี๋ยวติดต่อเครือข่ายให้ได้ นะครับ ใครสนใจก็มาติดต่อดูได้ มาชมได้ที่สวนนะครับ ตอนนี้เราปลูกไปแล้ว6ไร่นะครับ เพราะว่ารอบก่อนปลูกไป3ไร่มันไม่พอต่อความต้องการ นะครับ3ไร่รอบก่อนขายแค่45วันก็หมดเกลี้ยง มันไม่พอมันขาดช่วง ก็เลยตอนนี้เพิ่มเป็น6ไร่ เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ นะครับ เพราะว่าความต้องการเยอะขึ้น นะครับ ก็เลยปลูกให้เพียงพอนะครับ โอเคเอามาให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ก็อาจจะมีหลายคนถามว่าทำไมไม่ส่งนะครับนี่คือปัญหาที่เราไม่ส่งคือเรามีน้อยนะครับมันหมดชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ เราจะเริ่มส่งเดือนสิงหา นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันแตกตาแตกรากเยอะมันหนักหน้าฝน นะครับเราก็เลยตัดปัญหาเรื่องการขนส่งไปก่อนนะครับขอให้แค่มารับเองนะครับ ใครสนใจอยากดูวิธีการปลูกก็มาดูได้นะครับที่นี่ก็เปิดให้ชม ตลอดนะครับ เนี่ยบรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศที่ฝนจะตกนะครับเขาบอกว่าเมื่อคืนสุรินทร์ระวังน้ำท่วมนะครับ แต่ก็มานิดเดียวนะครับ น่าจะท่วมแค่รูปูนารูกบนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ